สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะครับกะลานะครับ จำนวนสามร้อยองค์นะครับ นี่นะครับ เป็นกะลาตาเดียวนะครับ แกะจากกะลาตาเดียวความกว้างก็สามคูณสามเซนนะครับ ด้านหลังยังไม่ได้ลงยันนะครับ จะลงยัน จะลงยันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมียันนะครับ มาดูโดยรวมกันนะครับ แกะจากกะลาตาเดียวแท้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ID ไลน์ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ถ้าสั่งจำนวนเยอะๆแบบนี้ก็ราคาก็จะถูกลงนะครับ สามารถ สั่งได้ครับ สนใจก็ถ้ามีกะลาหรือว่า ถ้ามีกะลาส่งมาราคาก็จะอีก แบบหนึ่งนะครับ ถ้ากะลาของทางร้านก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ